ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในที่นี้นะครับก็ได้แก่การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับวันนี้มีหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าถ้าในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเพียงคนเดียวหรือว่าในเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ยมีสมาชิกที่สมัครรับเลือกตั้งเพียง6คนเท่ากับจำนวนที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้นเนี่ย ตามกฎหมายแล้วเนี่ยเขามีเงื่อนไขอย่างไรจึงจะถือว่าได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีหรือสมาชิกสภาเทศบาลนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็มีเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้อยู่2เรื่องด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งมาตรา111ในกรณีที่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นหรือนายกเทศมนตรีเนี่ยเท่ากับจำนวนที่จะพึงมีนะครับยกตัวอย่างเช่นเขามีได้1คนแล้วมีผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยเพียง1คน หรือกรณีที่มีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ย ในเขตนั้นมีผู้สมัครเพียง6คนซึ่งเท่ากับจำนวนที่จะพึงมีในเขตเลือกตั้งนั้นนะครับ ผู้สมัครรับเลือกตั้งจะได้รับการเลือกตั้งก็ต่อเมื่อได้รับคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเนี่ยไม่น้อยกว่า10%ของจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นนะครับเขาไม่ได้ดูที่จำนวนประชากรนะครับเขานับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดนะครับโดยจะต้องได้คะแนนเนี่ยไม่ต่ำกว่า10%จึงจะได้รับการเลือกตั้งนะครับและเงื่อนไขต่อมาจะต้องมากกว่าคะแนนเสียงที่ไม่เลือกผู้ใดด้วยนะครับเพราะว่าในการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็จะมีช่องที่ไม่ประสงค์จะลงคะแนนใช่ไหมครับ ถ้าท่านได้คะแนนมากกว่า10%เนี่ยและจะต้องได้คะแนน มากกว่าในช่องที่เขาไม่เลือกผู้ใดด้วยจึงจะได้รับการเลือกตั้งในครั้งนั้นนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ